ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่หน้าประตูชัย อนุสรณ์สถานของนักรบนิรนามของประเทศลาว ที่ถูกสร้างในสมัยฝรั่งเศสขึ้นมายึดครองลาว ท่านผู้ชมอยากรู้ใช่ไหมครับว่าข้างในมีอะไร ตามผมมาเลยครับ ประตูชัยประเทศลาว สร้างขึ้นโดยรัฐบาลฝรั่งเศสสมัยมาครอบครองประเทศลาว โดยสร้างถนนที่ประตูชัยให้คล้ายซองเซลิเซ่ในฝรั่งเศส แต่ยังสร้างไม่เสร็จดี ชาวลาวก็ประกาศอิสรภาพเสียก่อน ประตูชัยตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเมืองนครหลวงเวียงจันทร์บนถนนล้านช้างไปสิ้นสุดที่บริเวณประตูชัย สร้างเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นอนุสรณ์สถานเพื่อระลึกถึงประชาชนลาว และนักรบนิรนามผู้เสียสละชีวิตในสงครามก่อนหน้าการปฏิวัติของพรรคคอมมิวนิสต์
ดวงจำปา
ลักษณะสถาปัตยกรรม ได้รับอิทธิพลของประตูชัยในกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส เจ้าอาณานิคมสมัยนั้น แต่ลักษณะสถาปัตยกรรม ก็ยังมีเอกลักษณ์ของลาวปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน
เห็นสวนดอกไม้
บันไดวนให้ขึ้นไปชมทิวทัศน์ของนครหลวงเวียงจันทร์ ที่งดงามบนยอดประตูชัยอีก ตลอดบันไดวนของประตูชัย จะแบ่งออกเป็นชั้นๆ
สวยบรรเทา
ซึ่งแต่ละชั้นก็จะมีร้านจำหน่ายของที่ระลึก เปิดให้นักท่องเที่ยวได้ชมทิวทัศน์ของเมืองเวียงจันทร์ได้ทุกวัน
เฮามาแต่ยามน้อยเอ่ย กินเจ้าสำคัญ
ข้างบนนี้ก็จะมี ที่ขายของนะครับ เป็นตลาดเหมือนกับว่า มีของที่ เหมือนตลาดนัดบ้านเรานะครับ
ส่องยามเหงาเฮาดมโอ้จำปาหอม เมื่อดมกินเจ้าปานพบสู่เก่าที่ภาคจากไป เจ้าเป็นดอกไม้ ที่งามวิไลตั้งแต่ใดมา เจ้าดวงจำปามาลาควันหักของเฮียมนีเอ่ย โอ้ดวงจำปา บุพาเมืองลาว งามดังเดือนดาว สาวลาวเพิ่งใจเกิดอยู่ภายในแดนดินลานสาง เมื่อได้พัดภาคนี้ไปไกลจากบ้านเกิดเมืองนอน เฮียมจะเอาเจ้า เป็นเพื่อนห่วมเงาเท่าสิ้นสี
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคงทราบถึงประวัติความเป็นมาของประตูชัยแล้วนะครับ ต่อไปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหน ตามผมมาเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เราไปศึกษาประวัติของประตูชัยมาแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าสวนประตูชัยครับผม แล้วข้างในนี้ก็จะมีค้องสันติภาพโลก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของประเทศลาวอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งได้มาจากคณะกรรมการสันติภาพโลกของประเทศเอ่ออินโดนีเซียครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปศึกษาประวัติข้างในกันนะครับ ว่าความเป็นมาเป็นยังไง ครับท่านผู้ชม ส่วนด้านหน้าของประตูชัย ก็จะมีสวนสาธารณะ ที่ชื่อว่าสวนประตูชัย ส่วนด้านในของสวนประตูชัย ก็จะมีศาลาค้องสันติภาพโลก ซึ่งค้องสันติภาพโลกนี้ ประเทศลาวได้มาจากคณะกรรมการสันติภาพโลกของประเทศอินโดนีเซีย เพื่อแสดงให้เห็นถึงความเป็นประเทศที่มีสันติภาพ สันติสุข ของประเทศลาว เป็นที่น่าภูมิใจของประเทศลาวจริงๆนะครับ ที่ชาวโลกต่างยกย่องให้ประเทศลาว เป็นประเทศแห่งเมืองสันติภาพ ครับท่านผู้ชมครับ ข้างหลังผมนี้คือคล้องสันติภาพโลกนะครับ แล้วมีบทความตรงนี้ผมจะอ่านให้ฟัง คล้องสันติภาพโลก มอบให้แก่รัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว จากคณะกรรมการสันติภาพโลกของสาธารณรัฐอินโดนีเซีย วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันแปด ครับผมท่านผู้ชม แล้วข้างหลังผมนี้ก็คือพระธาตุหลวงนะครับ ซึ่งเป็นปูชนียสถานเป็นมรดกโลกของคนลาว และเป็นที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าอีกด้วย ถ้าอยากรู้ข้างในเป็นยังไงตามผมมาเลยนะครับ พระธาตุหลวง หรือพระเจดีย์โลกจุฬามณี นับเป็นปูชนียสถานอันสำคัญยิ่งแห่งนครหลวงเวียงจันทร์ และเป็นศูนย์รวมของใจประชาชนชาวลาวทั่วประเทศ ตามตำนานกล่าวว่า พระธาตุหลวงมีประวัติการก่อสร้างนับพันปีเช่นเดียวกับพระธาตุพนมในประเทศไทย และปรากฏความเกี่ยวพันกับประวัติศาสตร์ของดินแดนทางฝั่งขวาแม่น้ำโขงอย่างแยกไม่ออก สถานที่นี้ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญอย่างยิ่งของประเทศลาว ดังปรากฏตราแผ่นดินของลาวที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน ที่มีรูปพระธาตุหลวงเป็นภาพประธานในดวงตรา ตามตำนานได้กล่าวว่า พระธาตุหลวงสร้างขึ้นคราวเดียวกับการสร้างนครเวียงจันทร์ หลังจากก่อสร้างพระธาตุพนมแล้ว ผู้สร้างคือ บุรีจันทร์อ้วยลุ่ย หรือพระจันทบุรีประสิทธิศักดิ์ พระเจ้าเหนือหัวผู้ครองนครเวียงจันทร์พระองค์แรก พร้อมกับพระอรหันต์ห้าองค์ เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุส่วนหัวเนา ยี่สิบเจ็ด พระองค์ ซึ่งได้อัญเชิญมาจากเมืองราชคฤห์ประเทศอินเดีย เมื่อได้ทำการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้ว พระเจ้าจันทบุรีจึงได้พระราชดำรัสให้เสนาอมาตย์สร้างวิหารขึ้นในเมืองจันทบุรี หรือนครเวียงจันทร์ห้าหลัง เพื่อให้เป็นที่อยู่จำลองของพระอรหันต์ห้าองค์นั้นด้วย ตามตำนานดังกล่าว ระบุศักราชการสร้างว่าอยู่ในช่วงพุทธศักราช สองร้อยสามสิบแปด ในระยะต่อมาแม้ว่าชื่อของเวียงจันทร์จะไม่ได้ปรากฏในหนังสือประวัติศาสตร์ใดเลย แต่อย่างไรก็ดี นครเวียงจันทร์ก็ยังคงเป็นเมืองสำคัญอยู่ตลอดมา เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากนะครับท่านผู้ชมสำหรับพระธาตุหลวง เป็นบุญจริงๆที่ได้มานะครับ ซื้อน้ำอะไรครับพี่สาว เอาน้ำดื่มครับน้ำเปล่า ขวดหนึ่ง เท่าไหร่ครับ ยี่สิบบาท ยี่สิบกีบ เอากีบจ้า
อีกห้า
<laughs> ผมซื้อน้ำนะครับ ขวดหนึ่งห้าพันเลยนะครับผม น้ำขวดหนึ่งห้าพันนะฮะ ห้าพันกีบ <laughs> เท่ากับยี่สิบบาทบ้านเรา เดี๋ยวผมมีแบงค์ยี่สิบเดี๋ยวให้ ขอบคุณครับ น่ารักนะครับ